สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การหาค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ของจำนวนจริงใดๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวน ใน คลิปที่แล้วนะครับที่เราหา ค่าฟังก์ชันตรีโกณไซน์คอสนะครับโดยที่ มีพิกัดต่างๆตาม ในวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับซึ่งนักเรียนสามารถที่จะหาค่า ตรีโกณกรณีที่ ทีต้าเนี่ย วัดแบบทวนเข็มนาฬิกาตามจุดเหล่านี้ได้แล้วนะครับลองทบทวนนะครับ เพราะวันนี้จะต่อเนื่องจากตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิด ไซน์ศูนย์เราก็ดูที่ตรงนี้นะครับพิกัด y เพราะไซน์ y cos x นะครับก็ดูพิกัดหนึ่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไซน์เป็นศูนย์ cos เป็นหนึ่ง ไซน์พายส่วนหก นะครับไซน์พายส่วนหก ทีต้าต้องวัดจากพิกัดหนึ่งศูนย์เสมอนะครับ วัดส่วนโค้งแบบทิศแบบทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยอยู่ที่พายส่วนหกจุดปลายตรงนี้พิกัด x คืออะไรพิกัด x คือ ค่านี้นะครับพิกัด x พิกัด y คือค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน ไซน์ทีต้าจึงเป็น ศูนย์จุดห้า เพราะว่ามันคือหนึ่งส่วนสองนะครับนี่คือค่าไซน์ค่า y ส่วนค่า cos ล่ะก็คือ รูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ทีนี้ ลองไปดูว่า ถ้าเป็น พายส่วนสี่ล่ะพายส่วนสี่ก็ ไซน์ก็เป็นรูทสองส่วนสอง cos ก็เป็นรูทสองส่วนสองเท่ากัน ถ้าเป็นพายส่วนสามนะครับ ไซน์ก็เป็นรูทสามส่วนสอง cos ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง ถ้าเป็นพายส่วนสองล่ะ ไซน์ก็เป็น หนึ่งใช่ไหมครับค่า y ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ cos ตรงนี้ก็คือศูนย์ตัวนี้นะครับก็คือศูนย์ ถ้าเป็น สองพายส่วนสาม จะเห็นว่า ไซน์สองพายส่วนสามก็คือค่า y ก็รูทสามส่วนสองนะครับ cos ก็คือ ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ cos จึงเป็นลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ ไซน์เป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด หรือประมาณรูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเลยไปอยู่ที่พายเลยนะครับข้ามไปเลย ไปอยู่ที่พาย ค่าไซน์ก็คือศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าพิกัดตรงนี้ค่า y คือศูนย์ cos คือ ลบหนึ่งนะครับกรณีพาย ถ้าไปอยู่ที่ห้าพายส่วนสี่นะครับ ลองไปอยู่ในจตุภาคที่สามนะครับเอาแค่จุดพิกัดนี้นะครับห้าพายส่วนสี่ค่าไซน์ก็คือค่า y ก็เป็นลบรูทสองส่วนสองนะครับ cos ก็คือ ลบรูทสองส่วนสองเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเลยไปสี่พายส่วนสามล่ะ สี่พายส่วนสาม ค่าไซน์ก็คือลบรูทสามส่วนสองนะครับค่าไซน์ลบรูทสามส่วนสองหรือประมาณลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตัวนี้นะครับแต่นักเรียนใช้ค่านี้นะครับจะจำง่ายกว่านะครับลบรูทสามส่วนสอง ต่อไป ค่าคอสล่ะคอสก็ลบหนึ่งส่วนสองนะครับหรือลบ ศูนย์จุดห้า ถ้าไปอยู่บน สามพายส่วนสองเลยนะครับ ไซน์สามพายส่วนสองนะครับจากพิกัดหนึ่งศูนย์วัดแบบทวนเข็มเนี่ยนะครับ ไซน์ก็คือลบหนึ่งมาจากพิกัดตรงนี้เป็น y เป็นลบหนึ่งนะครับคอสเป็นศูนย์นะครับไซน์เป็นลบหนึ่งคอสเป็นศูนย์ ถ้ามาอยู่ใน ตรงนี้เลยเอาข้ามไปจุดนี้เลยนะครับ อยู่ใน จตุภาคที่สี่นะครับไซน์ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับค่า y cos ค่า x ก็เป็นรูทสามส่วนสองนะครับ อันนี้คือกรณีทิศทางแบบ ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับวัดแบบทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้ถ้าเกิดตามเข็มนาฬิกาล่ะ ก็วัด จากพิกัดหนึ่งศูนย์เช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าเป็นลบ พายส่วนหกนะครับตรงนี้ลบพายส่วนหกนะครับ ส่วนพิกัดนี้จะเป็นพิกัดกรณีวัดแบบทวนเข็มนะครับเพราะเขานิยมจะวัดแบบทวนเข็มนะครับแต่ตอนนี้เรา หาวิธีการวัดแบบตามเข็มนาฬิกานะครับแบบเดิมที่เราเคยเรียนมาจาก ชั่วโมงที่แล้วนะครับหรือคลิปที่แล้ว เดี๋ยวกูซ่อนปลายนิดหนึ่งจะได้ไม่งงนะครับเพราะเราวัดแบบตามเข็ม ตรงนี้คือ ทีต้าเป็นลบพายส่วนสามนะครับทีต้าเป็นลบพายส่วนสาม ค่าไซน์ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง นะครับค่า y cos ก็คือ รูทสามส่วนสองนะครับค่านี้นะครับ รูทสามส่วนสอง ถ้าเป็น เลยมา ตรงนี้เลย ตรงนี้ลบพาย ไซน์ลบพายก็เป็นลบหนึ่งนะครับค่า y cos ลบพายก็คือค่า x ก็คือศูนย์นะครับ เลยมาอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้คือ ลบห้าพายส่วนหกนะครับตรงนี้ลบห้าพายส่วนหกสีแดงจะเป็นส่วนหกนะครับ ไซน์ลบห้าพายส่วนหกก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับ คอสก็เป็นลบรูทสามส่วนสองนะครับค่านี้ ตรงนี้ล่ะ ลบเจ็ดพายส่วนหกนะครับตรงนี้ลบเจ็ดพายส่วนหก ค่าไซน์ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง คอสก็เป็นลบรูทสามส่วนสอง นั้นแสดงว่าเวลาเราจะหาฟังก์ชันตรีโกณมิติไซน์คอสใดๆก็ตามนะครับถ้าทีต้าเป็นบวก เราก็วัดแบบทวนเข็มไป ถ้าเป็นเป็นลบเราก็วัดแบบตามเข็มนะครับ ซึ่ง ในการวัดไปตามเข็มค่าตรงนี้จะอ่านยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นบวกเราน่าจะเข้าใจง่ายเพราะว่าส่วนมากเขาจะนิยมเขียน พิกัดที่จุดนั้นนะครับเป็นค่าบวกนะครับ ตอนหลังเราก็จะทำแบบค่าบวกอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เราจะมาหาความสัมพันธ์ ของทีต้ากรณีทีต้าเป็นลบกับทีต้าเป็นบวกนะครับดูฟังก์ชันไซน์ก่อนนะครับไซน์ลบทีต้ากับไซน์ทีต้าสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าทีต้าเป็นบวกก็คือวัดแบบทวนเข็มใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ครูใช้ลบทีต้า ลบทีต้าก็คือความยาวเท่ากับทีต้าแต่ว่า ทิศทางเนี่ยตามเข็มนาฬิกาก็คือวัดมาแบบตามเข็มนาฬิกาทางนี้นะครับแต่ความยาวจะเท่ากันนะครับ อย่างเช่น ทีต้าเป็นพายส่วนหกเนี่ยนะครับลบทีต้าตรงนี้ก็คือลบพายส่วนหกนั่นเองนะครับ อันนี้คือลบทีต้านะครับแต่ทิศทางตรงกันข้ามเท่านั้นเอง อันนี้มาดู ข้อสังเกตนะครับไซน์ทีต้าเป็น ศูนย์จุดห้า ไซน์ลบทีต้าเป็นลบ ศูนย์จุดห้า นะครับเพราะ quadrant ที่ สี่นะครับไซน์เป็นลบ quadrant ที่หนึ่งไซน์เป็นบวกนะครับเป็นหนึ่งส่วนสองอันนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับนี่คือลบทีต้า ก็เลยเป็นลบนะครับอันนี้เป็นบวก แต่ตรงบรรทัดตรงนี้ครูเอาลบหนึ่งคูณเข้าไปทั้งสองข้างของบรรทัดบนนะครับเพื่อจะลองดูว่า สองข้างเนี่ยมันเท่ากันตลอดไหมนะครับ ถ้าเท่าแสดงว่าสองข้างเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ลองมาดูที่พายส่วนสี่นะครับ เห็นว่าที่พายส่วนสี่ค่าไซน์ทีต้าเป็นรูทสองส่วนสองนะครับ นี่คือไซน์ทีต้านะครับ ส่วนไซน์ ลบทีต้าก็เป็นลบรูทสองส่วนสองนะครับเนี่ยเป็นลบ ตรงนี้นะครับขอไปเป็นลบนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครูก็เอาลบหนึ่งคูณเข้าไปนะครับ ลบหนึ่งคูณเข้าไป เห็นว่าสองค่านี้นะครับ ลบไซน์ทีต้ากับไซน์ลบทีต้าเนี่ยมีค่าเท่ากันละนะครับ ลองไปดูที่ พายส่วนสามที่ นะครับพายส่วนสาม นะครับพายส่วนสาม ข้างล่างนี้เป็นลบพายส่วนสามนะครับตรงนี้นะครับ เป็นลบพายส่วนสาม เห็นว่าฟังก์ชัน ไซน์ทีต้าเป็นรูทสามส่วนสองนะครับเป็นบวก นะครับ พอครูเอาลบคูณเข้าไปก็กลายเป็นลบใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไอ้เจ้าลบทีต้านะครับตัวนี้ลบทีต้าไซน์เป็นลบรูทสามส่วนสองนะครับเพราะแกน y ข้างล่างเป็นลบนะครับ นั้นก็จะเห็นว่า ไซน์ลบทีต้าสัมพันธ์กับ ตัวนี้นะครับเนี่ยมีค่าเท่ากัน ลองมาดูที่ พายส่วนสอง นะครับที่พายส่วนสอง จะเห็นว่าไซน์ลบทีต้าได้ลบหนึ่งลบไซน์ทีต้าก็ได้ลบหนึ่งนะครับ ข้ามมานี่เลยครับเจ็ดพายส่วนหก ทีต้าเป็นไซน์ทีต้าเป็นลบ ศูนย์จุดห้า นะครับลบหนึ่งส่วนสอง ไซน์ ลบทีต้าได้ ศูนย์จุดห้า นะครับตัวนี้ พอครูลบหนึ่งคูณบรรทัดนี้นะครับก็กลายเป็นลบไซน์ทีต้าก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ซึ่งไปเท่ากับไซน์ลบทีต้านะครับเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ย้อนมา quadrant ที่สามนิดนึงเมื่อกี้ข้ามไป สมมติว่าฟังก์ชันด้านซ้ายเนี่ยความยาวแค่นี้นะครับ ห้าพายส่วนหกนะครับ ไซน์ทีต้าเป็นหนึ่งส่วนสอง ไซน์ลบทีต้าเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ค่าก็ตรงข้ามกันอีกนะครับเพราะอยู่ข้างบนข้างล่างนั้นถ้าเอาลบหนึ่งคูณฟังก์ชันไซน์เข้าไปก็กลายเป็น ลบไซน์ทีต้าเท่ากับลบ ศูนย์จุดห้า เท่ากันอีกนะครับ เมื่อกี้เราให้ไซน์อยู่ quadrant ที่สามนะครับ สังเกตว่าค่าก็ตรงกันข้ามกันอีกทีต้ากับลบทีต้านะครับฟังก์ชันไซน์นะถ้าเอาลบหนึ่งคูณเข้าไป หน้าฟังก์ชันไซน์ทีต้านะครับก็จะเป็นค่าที่เท่ากันแล้วนะครับไซน์ลบเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลบไซน์ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้าไปอยู่ ที่แกน y ด้านล่างได้ไหม ได้นะครับเนี่ย ไซน์ลบทีต้าได้หนึ่ง ลบไซน์ทีต้าก็ได้หนึ่งนะครับถ้าไปอยู่ในจตุภาคที่ สี่นะครับเช่นจุดนี้ นะครับ ทีต้าออกมาเป็น ห้าพายส่วนสามนะครับตรงนี้ห้าพายส่วนสาม ค่าไซน์เป็นลบรูทสามส่วนสองนะครับ ส่วน ลบทีต้าตรงนี้นะครับไซน์เป็นรูทสามส่วนสองค่าตรงกันข้ามกันอีก เพราะฉะนั้น ลบไซน์ทีต้าจึงเท่า ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับเอาลบคูณเข้าไปก็จะเท่ากับไซน์ลบทีต้านั่นเองนะครับ สรุปแล้วสองค่านี้จะเท่ากันเสมอนั่นแสดงว่าเราสามารถสรุปได้ว่าไซน์ลบทีต้าจะเท่ากับอะไรครับเนี่ย ลบไซน์ทีต้าเสมอนะครับ เพราะว่าทีต้ากับลบทีต้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงกันข้ามโดยมีแกนสะท้อนก็คือ แกน x นั่นเองนะครับนั้นฟังก์ชันไซน์มันจะตรงกันข้ามตลอดเวลานะครับ ดังนั้นไซน์ลบทีต้าจึงเท่ากับลบไซน์ทีต้านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชัน cos ละแบบเดียวกันนะครับ cos ทีต้านะครับได้หนึ่ง cos ลบทีต้าได้หนึ่งเพราะอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับตัวนี้ ถ้าทีต้าเป็นพายส่วนหก ลบทีต้าเป็นลบพายส่วนหกนะครับ จะเห็นว่า ฟังก์ชัน cos cos ก็คือค่า x นะครับเป็นรูทสามส่วนสองเท่ากันหรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากันนั้น cos ลบทีต้ากับ cos ทีต้ามีค่าเป็นไงกันครับในตรงนี้เท่ากันนะครับ นี่คือกรณีอยู่ quadrant ที่หนึ่งนะครับลบก็ไปอยู่ quadrant สี่ค่าก็เท่ากันอีกนะครับเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้แหละ จุดสีเหลืองตรงนี้ สองพายส่วนสามเท่ากันอีกนะครับ cos ทีต้ากับ cos ลบทีต้าไปอยู่บนแกนบ้าง ฟังก์ชัน cos เท่ากันนะครับเนี่ยฟังก์ชัน cos ก็คือค่า x ตรงนี้นะครับลบลบรูทสองส่วนสองนะครับหรือลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เลยมาอยู่บนแกน x ทางด้านซ้าย เท่ากันไหมเท่านะครับได้ลบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า cos ณจุดนี้คือลบหนึ่งนะครับ เอาพายข้ามมา มาอยู่ใน จุดสีเหลืองตรงนี้นะครับตรงนี้ส่วนสามนะครับ cos นะครับ cos สี่พายส่วนสามได้ลบหนึ่งส่วนสอง cos ลบสี่พายส่วนสองก็คือสีน้ำเงินนี่นะครับวนมาถึงตรงนี้ก็ cos ก็แกน x อีกก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองเท่ากันอีกนะครับ ตรงนี้ทีต้าของเราคือเกือบถึงรอบแล้วนะครับ เนี่ยก็คือ ตรงนี้เป็นสิบเอ็ดพายส่วนหกนะครับฟังก์ชัน cos cos ก็คือ x นะครับก็เป็นรูทสามส่วนสอง ฟังก์ชัน cos ลบนี่ตรงนี้นะครับลบอยู่นี้นะครับ cos ก็เป็นไงครับเนี่ยเท่ากันอีกนะครับรูทสามส่วนสองนั้นค่า cos ทีต้าจึงเท่ากับ cos ลบทีต้านั่นเองนะครับสรุป cos ลบทีต้าเท่ากับ cos ทีต้านะครับ ต่อไปถ้าตรีโกณต้องการหาค่า ตรงนี้จำนวนจริงตรงนี้เป็นลบเนี่ยเราสามารถหาได้จากบวกเลยเพราะมันเท่ากันนะครับจึงกลายเป็นสูตร cos ลบทีต้าเท่ากับ cos นะครับ ทีนี้มาดู ตัวอย่างนี้นะครับ จงหาค่าไซน์ลบพายส่วนสามกับ cos ลบพายส่วนสามปกติแล้วถ้าเราจะหา ต้องหา ย้อนกลับใช่ไหมครับลบพายส่วนสามได้เท่าไหร่ล่ะลองดูจากรูปนี้ ลบพายส่วนสามคือเราจะพิกัดตรงนี้ ลงมานี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับจุดนี้ อันนี้มันห้าพายส่วนสามมันวัดแบบทวนเข็มนะครับถ้าตามเข็มตรงนี้คือลบ พายส่วนสามนะครับฟังก์ชันไซน์คืออะไรตรงนี้นะพิกัดจุดปลายลูกศรตรงนี้ไซน์ก็คือลบรูทสามส่วนสอง cos ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองตรงนี้นะครับ เนาะอันนี้กรณี เป็น ทีต้าเป็นลบพายส่วนสามนะครับกรณีหมุนทางลบเนี่ยเราไม่เอาละนะครับตรงนี้ วนมาทางนี้เราไม่เอาละ เราจะวนทางด้านนี้อย่างเดียวนะครับแบบทวนเข็ม จากเนื่องจากว่าไซน์พายส่วนสามเนี่ยเราหาค่าได้อยู่ตรงนี้นะครับไซน์พายส่วนสามไซน์ก็คือรูทสามส่วนสอง cos ก็คือ หนึ่งส่วนสองนะครับ เนี่ยไซน์รูทสาม พายส่วนสามเนี่ยเท่ากับรูทสามส่วนสอง cos พายส่วนสามก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ นี้มาดู จากสูตรเมื่อกี้นะครับ ไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ใช่ไหมครับไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ เพราะฉะนั้นไซน์ลบพายส่วนสามจึงเท่ากับ ลบไซน์พายส่วนสามนะครับแต่ไซน์พายส่วนสามหามาแล้วเมื่อกี้รูทสามส่วนสองเพราะฉะนั้นจึงตอบเป็น ลบรูทสามส่วนสองนั่นเอง ต่อไปคอสลบพายส่วนสามล่ะสูตรว่าไง คอสลบทีต้าก็คือคอสทีต้าเลยนะครับเท่ากัน เพราะฉะนั้นคอสลบพายส่วนสามจึงเท่ากับพายส่วนสามนะครับคอสพายส่วนสามคอสพายส่วนสามคืออะไรก็คือ หนึ่งส่วนสองนะครับคือหนึ่งส่วนสอง นั้นกรณีที่เราต้องการหาค่า ตรีโกณกรณีทีต้าวัดแบบตามเข็มก็คือเป็นลบเนี่ยเราสามารถใช้สูตร ไซน์ลบแต่เท่ากับลบไซน์ได้นะครับคอสลบทีต้าเท่ากับคอสทีต้าได้เลยนะครับแล้วเราก็วัดแบบทวนเข็มอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ไปดูกรณีที่ ทีต้ามันเกินหนึ่งรอบละเราจะหาค่าฟังก์ชันตรีโกณได้อย่างไรนะครับ ลองดูสมมุติว่าครูให้มันหมุนเกินหนึ่งรอบนะครับ เกินหนึ่งรอบ ตอนนี้มัน ยังไม่ถึงรอบนะครับอยู่ที่จัดภาคที่สองนะครับอันนี้สาม สี่นะครับสมมติว่าครูหยุดแค่ตรงนี้ จะเห็นว่า ความยาวส่วนโค้งของทีต้าเมื่อมีตรงกลางตรงนี้ให้เราดูจากตรงกลางตรงนี้นะครับ นะ ก็คือเห็นว่ามันวนไปครบหนึ่งรอบละหนึ่งรอบก็คือสองพายใช่ไหมครับความยาวส่วนโค้งสองพาย แต่ว่าเลยขึ้นไปแค่นี้แค่นี้ก็คือความยาวแค่นี้นั่นเองนะครับก็คือ พายส่วนหกนั่นเอง มันก็คือหนึ่งรอบคือสองพายบวกกับพายส่วนหก ก็เป็นสิบสามพายส่วนหกนั่นเองนะครับนี่คือ กรณีหนึ่งรอบไปบวกอีกพายส่วนหกนะครับสิบสามพายส่วนหก ไซน์สิบสามพายส่วนหกเห็นว่ามันไปอยู่ที่เดียวกับจุดปลายของพายส่วนหกนั่นเอง นะครับนี่คือหนึ่งรอบนะครับนั้นไซน์จึงเป็น หนึ่งส่วนสองนะครับหรือ ศูนย์จุดห้า ส่วนคอสล่ะคอสก็เป็นรูทสามส่วนสองนะครับตรงนี้หรือประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เนี่ยนะครับ ในขณะที่เดียวกันไซน์พายส่วนหกก็เท่ากันไซน์ หนึ่งรอบบวกพายก็คือ สิบสามพายส่วนหกก็เท่ากันคอสสิบสามพายส่วนหกก็เท่ากับพายส่วนหกนะครับ เลยไป มากกว่านี้เช่นไปอยู่ข้างบนนะครับอยู่ตรงนี้ หนึ่งรอบตรงนี้ไปบวกกับพายส่วนสองใช่ไหมครับก็คือแค่นี้พายส่วนสองนะครับ ก็สองพายบวกพายส่วนสองก็เป็นห้าพายส่วนสองนั่นเองนะครับ ถามว่าไซน์ห้าพายส่วนสองอยู่ไหนก็อยู่ที่จุดเดียวกันกับพายส่วนสองนั่นเองนะครับ เพราะว่าข้างในนะวนมานะครับเนี่ยก็จะทับกับแกน y ด้านบน ในขณะที่ด้านนอกวนนะครับก็จะได้แค่นี้นะครับ ทีต้าตรงนี้เป็น ห้าพายส่วนสองนะครับแต่ถ้าแค่นี้เป็นพายส่วนสองแต่ค่าตรีโกณ ไซน์คอสมันเท่ากันนะครับไซน์เป็นหนึ่งคอสเป็นศูนย์นะครับ เห็นว่าหนึ่งรอบเนี่ยไม่มีผลเลยถ้าเลยหนึ่งรอบไปละ อันนี้จะวนสักสองรอบนะครับเลยไปที่ พายส่วนสี่ ถามว่าความยาวส่วนโค้งตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งรอบสองรอบสองรอบก็สี่พาย สี่พายไปบวกกับอีกแค่นี้แค่นี้ก็คือความยาวส่วนโค้งข้างนอกนี่นะครับพายส่วนสี่ สี่พายไปบวกพายส่วนสี่ สี่สี่สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดพายส่วนสี่นะครับเนี่ยส่วนโค้งข้างในเนี่ยสิบเจ็ดพายส่วนสี่ ฟังก์ชันไซน์ก็หาจากพิกัดจุดปลายตรงนี้ก็อยู่ที่เดียวกับพายส่วนสี่เพราะ วัดจากพิกัดหนึ่งศูนย์วนลงมาขึ้นมาตามเข็มนาฬิกานะครับก็คือพิกัดเดียวกันกับพายส่วนสี่ เพราะฉะนั้นไซน์ นะครับ ของกรณีสองรอบไปบวกกับพายส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับไซน์พายส่วนสี่นั่นเองนะครับคอสก็เหมือนกันนะครับก็คือรูทสองส่วนสองเหมือนกันนะครับก็คือแกน x นั้นสองรอบนะครับไม่มีผลเลยสี่พายไปบวกพายส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับพายส่วนสี่นั่นเองสำหรับฟังก์ชันไซน์กับฟังก์ชันคอสนะครับ อ๋อนี่คือค่าฟังก์ชันตรีโกณนะครับ กรณีที่มันเกินรอบไปหนึ่งรอบสองรอบนะครับ แต่รอบหนึ่งมันสองพายนะครับนั้นสองรอบก็ต้องสี่พาย สามรอบก็ต้องหกพายนั่นก็สังเกตนะครับต้องเป็นเลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ากรณีมันเกินรอบทำยังไง เราก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับ ไซน์ สอง n พายบวกทีต้าเท่ากับไซน์ทีต้า เพราะเมื่อกี้เราวนหนึ่งรอบคือสองพายสองพายไปบวกทีต้าก็เท่ากับไซน์ทีต้า นะครับ สอง n พายบวกทีต้าคอสของมันก็เป็นคอสทีต้าเท่ากันนั้น สอง n พายไม่มีผลนะครับ ถ้า n เป็นหนึ่งก็หนึ่งรอบสองพายถ้า n เป็นสองก็สองรอบก็คือสี่พายนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่นะครับ ฟังก์ชันไซน์คอสเหมือนกันนะครับ เป็นบวกทั้งคู่อันนี้คือกรณีตัดจำนวนรอบออกนะครับ แต่ทีนี้เป็นข้อสังเกตตรงนี้จะใช้ n เป็นจำนวนเต็มนั่นหมายความว่า สอง n พายตรงนี้อาจจะเป็นลบก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นเลขคู่นะครับเช่นลบสองพายลบสี่พายนะครับ สามารถที่จะตัดทอนตรงนี้ออกได้เลยเหลือไซน์ทีต้าเลยกับคอสทีต้าเลยถ้าตรงนี้เป็นเลขคู่นะครับทั้งบวกทั้งลบนะครับ เราก็จะใช้ความรู้เรื่องนี้นะครับ ตัดจำนวนรอบเนี่ยออกไปนะครับ จำนวนรอบออกไปอาจจะไปอยู่ควอดรนที่สองล่ะก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเลยไปควอดรนที่สอง ไปอยู่ที่ตรงนี้ เห็นว่าตรงนี้อ่านว่า หนึ่ง หนึ่งรอบสองพายรอบที่สองสี่พาย สี่พายไปบวกสองพายส่วนสาม นะครับสี่พายไปบวกสองพายส่วนสาม สี่ สาม สิบสอง สามสิบสี่ก็เป็นสิบสี่พายส่วนสามนั่นเองตรงนี้นะครับเอาสี่พายไปบวก สองพายส่วนสามนะครับ ก็เป็น สิบสี่พายส่วนสามนะครับเห็นว่าฟังก์ชันไซน์สิบสี่พายส่วนสามกับไซน์สองพายส่วนสามมีค่าเท่ากันนะครับ คอสก็เหมือนกันนะครับ คอสก็คือค่านี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองเหมือนกันนะครับ ยี่สิบสี่พายส่วนสามฟังก์ชันคอสก็เป็น ลบหนึ่งส่วนสองนะครับในขณะที่ฟังก์ชันคอสของสองพายส่วนสามก็ลบหนึ่งส่วนสองเท่ากัน นั่นคือจำนวนรอบไม่มีผลเลยนะครับทั้งบวกและลบนะครับตรงนี้ตัดออกได้เลย อลองดูตัวอย่างนะครับ จงหาไซน์สามสิบสามพายส่วนสี่และคอสลบยี่สิบสามพายส่วนหก ไซน์สามสิบสามพายส่วนสี่นะครับเราสังเกตตรงนี้ ตรงนี้สามสิบสามส่วนสี่นะเกินรอบแล้วเพราะว่า ถ้าเอาสี่หารเนี่ย สี่ สอง แปดมันจะแค่แปดพายส่วนสี่นะครับก็คือสองพายใช่ไหมครับแต่นี่มันสามสิบสามส่วนสี่มันเกินนะครับเกินหนึ่งรอบแน่นอน เราก็ใช้วิธีเมื่อกี้นะครับ เนื่องจากฟังก์ชันมันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับเราก็ทำยังไงล่ะ ทำให้เป็นจำนวนคู่นะครับ สอง n พายเนี่ยต้องเป็นจำนวนคู่นะครับสองพายสี่พายหกพายไปบวกกับเศษอัลฟานะครับ ตรงนี้จะคืออะไรเราก็ลองหารนะครับเอาสามสิบสามหารสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง เห็นว่าถ้าสี่หารสามสิบสามเนี่ยได้แปดครั้งเนี่ย นะครับสี่ แปด สามสิบสองเราก็เอา แปดพายเนี่ยไปบวกกับเศษตรงนี้นะครับเท่าไหร่ล่ะเศษตรงนี้ก็แปดพายบวกพายส่วนสี่ แปด สี่ สามสิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสามสิบสามนะครับ เมื่อกี้เราเอาสามสิบสามหารสี่ได้แปดนะครับก็คือจำนวนเต็มตัวนี้ เหลือเศษเท่าไหร่ล่ะแปด สี่ สามสิบสองก็เหลือเศษหนึ่งพายนะครับเป็นสามสิบสามก็หนึ่งพายส่วนสี่ ตรงนี้สังเกตว่าต้องเป็นจำนวนคู่นะครับ เพราะฉะนั้นตามเมื่อกี้ตามสูตรเมื่อกี้ก็จะเป็นไซน์พายส่วนสี่นั่นเองแปดพายไม่มีผลนะครับ อันที่สามก็คือไซน์พายส่วนสี่ได้เท่าไหร่ก็ได้รูทสองส่วนสองมาจากไหนก็มาจากวงกลมนี่แหละนะครับต้องจำวงกลมนี้ให้ได้แต่ตอนนี้เรา หมุนแบบทวนเข็มอย่างเดียวแล้วนะครับแบบตามเข็มไม่ต้องอ่านแล้วนะครับอ่านยากนะครับ ก็วัดแบบทวนเข็มอย่างเดียว ทีนี้ลองดู คอสล่ะคอสลบยี่สิบสามพายส่วนหก สังเกตตรงนี้ตรงนี้เป็นลบนะครับเราจะทำเป็นคอสลบเท่ากับคอสทีต้าก็ได้นะครับแต่ตอนนี้จะหาโดยตรงเลยโดยสังเกตว่ายี่สิบสามหารหกเนี่ยหก สี่ ยี่สิบสี่ใกล้เคียงใช่ไหมครับ ก็ลบสี่พายบวกกับหนึ่งส่วนพายอ่าหนึ่งส่วนหกพายนะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ก็เป็นลบยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่บวกหนึ่งก็เป็นลบยี่สิบสามนะครับเป็นลบยี่สิบสามส่วนหกละนะครับเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจำนวนคู่นะครับถึงแม้จะเป็นลบก็ตามเราก็เอา เศษตรงนี้มาหาค่าฟังก์ชัน cos ตรงนี้ได้เลยก็คือมีค่าเท่ากับ cos พายส่วนหกนั่นเองนะครับ cos พายส่วนหกนะครับมีค่าเท่าไหร่ ก็ไปดูตรงนี้นะครับ cos ก็เป็นรูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับ อันนี้คือกรณีให้ตรงนี้เป็นลบสี่พาย ถ้าเราไปใช้สูตร cos ลบทีต้าเท่ากับ cos ทีต้าแล้วครับสูตรก่อนหน้า ก็จะกลายเป็น cos ลบยี่สิบสามพายส่วนหกเท่ากับ cos ยี่สิบสามพายส่วนหกนะครับลบทีต้ากับทีต้ามีค่าเท่ากันนะครับ ก็เป็น cos ยี่สิบสามพายส่วนหกทีนี้ลองหารดูนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่เกินแล้วนะครับตรงนี้เป็นบวกนะครับไม่ได้นะครับ นะต้องลดลงมานะครับ หก สามสิบแปด ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นเลขคู่นะครับเพราะต้องเป็น สอง n พายนะครับต้องเป็นเลขคู่ ก็ลดลงมาอีกก็เหลือสอง หก สิบสองแสดงได้แค่สองพายนะครับหรือรอบเดียว สองพาย สองพายไปบวกกับเศษเท่าไหร่ล่ะนะครับก็ หก สอง สิบสอง นะครับว่ายี่สิบสามลบสิบสองก็เหลือเศษสิบเอ็ดแสดงว่าเศษของมันคือสิบเอ็ดพายส่วนหกนั่นเองนะครับ สังเกตเราคูณกลับไปหก สอง สิบสองไปบวกสิบเอ็ดพายนะครับ อ่ายี่สิบสามนะครับยี่สิบสามพายส่วนหกนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับได้เท่าไหร่ก็ได้ cos สิบเอ็ดพายส่วนหกเพราะสองพายไม่มีผลนะครับ cos สิบเอ็ดพายส่วนหกก็มาดูตรงนี้นะครับหมุนแบบทวนเข็มใช่ไหมครับวัดแบบทวนเข็ม cos คืออะไร cos ก็คือค่า x ก็เป็นรูทสามส่วนสองนั่นเองนะครับคำตอบจะเท่ากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอ จบการ บรรยายเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวถอยต่อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ